เพิ่มสินค้าเซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
ก็สวัสดีครับ ผมโอนะครับ ก็เป็นวิศวกรประจำอู่เพิ่มสินค้าเซอร์วิสนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องแอร์ไม่เย็นนะครับ คันนี้เป็น Suzuki Swift นะครับ เวลาเปิดแอร์มีเสียงดังแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับ หลายๆ คนอาจจะบอกว่าแอร์ไม่เย็นเติมน้ำยาแอร์นะครับ อันนั้นมันเป็นอาการเบื้องต้นหนึ่งอาการนะครับ แต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันมีอาการมากกว่านั้นซ่อนอยู่นะครับ อย่างคันนี้นะครับ ตอนแรกแอร์ไม่เย็นนะครับ เรามาตรวจสอบนะครับ เราพบว่าอันแรกสุดเลยก็คือหน้าคลัตช์ชำรุดนะครับ อันนี้เราครั้งแรกเราก็เสนอชุดหน้าคลัตช์ก็คือชุดนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากช่างถอดออกมาแล้วนะครับ ลองหมุนคอมดูนะครับ พบว่ามันหมุนไม่ไปนะครับ คือเวลาจ่ายไฟทำงานเนี่ยหน้าคลัตช์จะมาจับนะครับ แล้วก็ทำให้คอมหมุน เราพบว่าคอมมันหมุนไม่ไปนะครับ อันนี้ก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคอมน็อกนะครับ แต่คอมน็อกเนี่ยถ้าสมมุติว่าน้ำมันคอมใสเนี่ยเราก็เปลี่ยนเฉพาะชุดคอมใช่ไหมครับ แต่บางคันเนี่ยถ้าน้ำมันคอมดำแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนแค่คอมตัวเดียวเนี่ยสิ่งสกปรกนะครับ มันก็จะวิ่งอยู่ในระบบเนี่ยนะครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดของแอร์นะครับ วิ่งจากคอมนะครับ ผ่านท่อนะครับ ท่อสายนี้นะครับ ไปผ่านคอยล์ร้อน ผ่านกรองนะครับ ผ่านท่อ ผ่านวาล์วแอร์นะครับ วาล์วแอร์ตัวนี้แล้วก็ไปผ่านตู้นะครับ แล้วก็วนกลับมาคอม ถ้าเกิดน้ำมันคอมมันดำเนี่ย เราเปลี่ยนแค่คอมไม่จบนะครับ เพราะสิ่งสกปรกก็จะทำให้คอมตัวใหม่เนี่ยมันเสื่อมไปด้วยนะครับ แต่คันนี้เนี่ยตอนที่เราถอดออกมานะครับ เราพบว่าน้ำมันคอมเนี่ยมันดำเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับ จากสีใสๆนะครับ กลายเป็นดำขนาดนี้นะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนทั้งระบบสถานเดียวนะครับ เพราะว่าเราต่อให้เราล้างนะครับ อันนี้ซี่เล็ก ๆ ใช่ไหมครับ ซี่เล็ก ๆ ใช่ไหมครับ สมมติว่าเราเอาน้ำยาไปอัดเนี่ย ซี่เนี่ยมีโอ้หนึ่งสองสามมีเป็นสิบใช่ไหมครับ สมมุติมันตันอยู่รูนี้ เอาไปไล่มันก็ไม่ผ่านครับ เพราะมันตันอยู่นะครับ มันก็ไปผ่านท่อง่าย ๆนะครับ เพราะฉะนั้นแผงต้องเปลี่ยนตู้แอร์คันนี้มีคราบรั่วพอดีนะครับ เห็นสีเขียวอันนี้ก็เป็นโอกาสจังหวะที่ได้เปลี่ยนพอดีนะครับ ก็ถ้าจะรับประกันได้ต้องเปลี่ยนทั้งระบบแบบนี้นะครับสำหรับงานแอร์ที่คอมน็อกและดำ
โดยการเปลี่ยนแอร์แบบทั้งระบบนั้น ต้องรื้อคอนโซลหน้ารถดังภาพ อาจจะใช้เวลานาน เพื่อมาตรฐานที่ดีและการติดตั้งที่ perfect ที่สุด เพราะเราใส่ใจลูกค้าทุกท่านนะครับ
อุปกรณ์นะครับที่เราเปลี่ยนไปนะครับ อันแรกก็จะเป็นคอมแอร์นะครับ ตัวที่มีปัญหาตัวหลักตัวนี้นะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ อันที่สองก็คือหลังจากคอมแอร์เนี่ยก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อเส้นนี้มาเข้าคอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนก็จะอยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ออกจากดอยคอยล์ร้อนมันจะมีตรงมุมๆก็คือเป็นตัวกรองนะครับ แล้วก็ออกจากกรองนะครับ ก็จะวิ่งผ่านท่อ เส้นเล็กๆอันนี้นะครับ นี่นะครับ กรองก็จะวิ่งน้ำยาแอร์ก็จะวิ่งผ่านท่อนะครับ ไปเข้าวาล์วนะครับ extension valve air นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เปลี่ยนสถานะน้ำยานะครับ ก็คือเป็นตัวฉีดน้ำยาให้เย็น ตู้แอร์อยู่ด้านในนะครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วก็อาจจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็จากตู้แอร์ก็วนกลับมานะครับ วนกลับมาน้ำยาก็จะเดินทางวนกลับมาที่คอมอีกนะครับ อันนี้เลยเป็นสาเหตุที่ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยสิ่งสกปรกมันก็จะวนมานะครับทำให้คอมน็อกได้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันเดียวก็คืออาจจะบอกจะเรียกว่าเจ็บแต่จบก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันต้องทำตามหลักการตามนี้นะครับ
Quick Tip สำหรับวันนี้ ถ้าหากไม่อยากให้เกิดปัญหาเรื่องแอร์ ถ้าแอร์ไม่เย็น และลูกค้าเลือกเติมน้ำยาแอร์บ่อยๆ แนะนำให้เติมน้ำมันคอมเพิ่มเติมไปด้วย เพราะถ้าน้ำมันคอมไม่พอ ก็จะทำให้ระบบพังนั่นเอง ถ้าแอร์ไม่เย็น แนะนำให้ปิดโหมด เอ ซี และรีบเข้าตรวจเช็คโดยด่วน เพื่อป้องกันปัญหาลามไปในส่วนอื่นๆ ถ้าหากวันนี้ยังไม่เจอปัญหาก็คงไม่เป็นไร แต่ก็อยากให้แชร์คลิปนี้เอาไว้ เพราะถ้าวันหนึ่งเกิดปัญหาขึ้นมา จะได้แก้ไขได้ตรงจุด ถูกต้องตามหลักการนะครับ และถ้าหากชอบคลิปที่มีความรู้ดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ